โอมัสซาลีครับนักแข่งจากสังกัดทีมฟลามิงโกเจตสกีทีม Cambodia ครับขอขอบคุณทีมฟลามิงโกทุกคนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณชาวแฟนที่คอยเชียร์ให้เป็นกำลังใจขอเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับเบอร์สามโอมัสซาลีครับผมถ้าเรือผมไม่พังอย่าหวังว่าอยู่ข้างหน้านะครับ
สุภักดิ์เสตุลาครับสังกัดทีม Freedom Racing Team ครับ ก็ฝากคนดูนะครับ ก็เชียร์ผมแล้วก็นักกีฬาทุกคนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ ปีนี้เสร็จผมแน่นอนครับ
ผมสุภทัศน์ฟูตระกูลครับ สังกัด เค สี่สิบห้า Maxima Yamaha Team Pow ครับ ขอบคุณชาวระยองครับ แล้วก็แฟนๆ ทุกคนที่คอยติดตามเชียร์ครับ ใจเราก็สู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับ เพราะว่า อยากเอาแชมป์มาให้ชาวระยองอยู่แล้วครับ
ธีระเสนธุระนะครับผมแข่งเรือในรุ่นระดับ จี พี ครับแฟนๆหรือว่าคนดูนะครับผมก็ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับทางไลฟ์สดครับผมเออสนามนี้ผมก็เตรียมตัวมาดีครับซ้อมมาเยอะครับผมก็พยายามแย่งแชมป์กับเลิศพงษ์ขุนเจ๋งอยู่ครับ